สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ช่องสนุกรู้ก็จะพาทุกคนมาฝึกการอ่านภาษาอังกฤษแล้วก็ออกเสียงให้คล่องขึ้นนะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สระในภาษาอังกฤษมี 5 ตัว ก็คือเป็นพื้นฐานหลักก่อนนะคะ ก็คือมี A E I O U เราจะเทียบไปที่ภาษาไทย ขอใช้คำว่าส่วนใหญ่ก่อนนะคะ A ส่วนใหญ่ ใช้แทนด้วยสระ แอ ขอเป็นส่วนใหญ่ก่อนนะคะ E แทนด้วยสระ A ในภาษาไทย I แทนด้วยสระ E จริงๆก็เป็นสระ I ได้ด้วยนะคะ แต่ขอใช้คำว่าขอใช้ส่วนใหญ่ก่อน O แทนด้วยสระ อ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าลายมือไม่สวย U แทนด้วยสระอุนะคะ แล้วก็สระหรือสระอูให้เราจำกันแค่นี้ก่อนนะคะ เราได้รู้สระไปแล้วนะคะ สระในภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้างนะคะ A E I ส่วน O กับ U ก็อยู่ในหน้าถัดไปนะคะ จากนั้นเราจะมาดูเทคนิคที่จะจำอักษรไทยที่เป็นตัวแทนของอักษรภาษาอังกฤษทั้ง 26 ตัว A E I O U เห็นไหมคะ มันจะเขียนด้วยส่วนใหญ่จะเขียนเป็นออ่างมาเกี่ยวข้อง อักษรไทยเราก็ใช้ออ่างสำหรับสระที่พูดถึงมี A E I O U ใช้ออ่างนะคะ จากนั้นเราจะมาดูตัวอื่นๆ B ขอให้ทุกคนดูอักษรที่ออกเสียงว่า B นะคะ B E B คำอ่าน เราต้องฝึกเขียนคำอ่านให้ถูกต้องทั้งหมดนะคะ เขียนตามนี้นะคะ B ขีดเส้นใต้ตรงนี้เราไม่เอาสระมานะคะ เราจะเอาเฉพาะตัวอักษรมา B ก็คือตัวบอใบไม้ C ขีดเส้นใต้ทุกครั้งนะคะ ฝึกจำเทคนิคค่ะ เทคนิคในการจำ C ซอโซ่ ขอเพิ่มนิดนึง ส่วนใหญ่เป็นตัวคอ ควาย D ตัวอะไรคะ ขีดเส้นใต้ตรงนี้ก็คือเห็นไหมคะ ขีดที่ดอเด็กใช่ไหมคะ ก็เฉพาะตัวดอเด็กมา E เป็นสระเราใช้ออ่าง F เราไม่ขีดออ่างอีกแล้วนะคะ เราจะขีดตัวที่เหลือก็คือตัวเราเห็นตัวไหนคะ เห็นตัว for fun ใช่ G จอจานนะคะ ขอส่วนใหญ่ด้วยอีกครั้งหนึ่ง G ก็คือตัวส่วนใหญ่ตัวกอไก่ H จะออกเสียงฮอนกฮูกร่วมกับออ่างนะคะ H ก็ขอขีดตัวหลักก่อนก็คือตัวฮอนกฮูก I ออ่างนะคะ สระให้ใช้ออ่างค่ะ J ขีดเลย ตัวจอจาน K คอควาย L เราไม่ขีดออ่างนะคะ เราก็จะขีดที่ตัวที่เหลือคือลอลิง L M เราก็จะขีดตัวมอมานะคะ เราผ่านกันไป 13 ตัวอักษรแล้วนะคะ ต่อไปตัว N ขีดที่ไหนคะ ขีดที่นอหนู อ่าฮะ O O คือสระ แล้วก็ U ก็คือสระเราเขียนสระเนี่ยคือเราใช้ออ่างนะคะ U เป็นสระ เราก็ให้ใช้ออ่างค่ะ จำกันง่ายๆเลยนะคะ ไม่ยากเลย P พอพานค่ะ Q คอควายวอแหวนค่ะ เอามาคู่กันเลยนะคะ ใช้คู่กันเลย R การเขียนตัว R การออกเสียงนะคะ ก็ต้องเป็นออ่างสระอาแล้วมีรอเรือกรันด้วยนะคะ เราก็จะใช้ตัวรอเรือเนี่ยค่ะ S สอเสือค่ะ มีอีกตัวหนึ่งที่จะใช้ร่วมด้วยก็คือตัวซอโซ่ <laughs> มันเขียนยากมาก T ทอทหารนะคะ U เป็นสระใช้ออ่าง W R V V V จะออกเสียงระหว่างวอแหวนร่วมกับฝอฝานะคะ งั้นขอเขียนเป็นวอแหวนคู่กับฝอฝาไปเลยละกัน เหมือน V A N fan เราจะออกเสียงเป็น fan fan ตัวต่อไป W เทคนิคการจำ V W ก็มาจาก V ใช่ไหมคะสองหยึก ก็เป็นวอแหวน ก็มาจากตัว V เลยก็คือวอแหวนนี่แหละ X ออ่างไม่ใช้เหลือสองตัวคือกอไก่ซอโซ่ เขียนเป็นกอไก่ติดกันกับซอโซ่คู่กันเลยนะคะ ใส่กรันไว้ด้วยก็ได้ Y วอแหวนเยอะแล้วไม่ใช้เราใช้ตัวยอยักษ์ Z หรือ C ก็คือใช้ตัวอะไรคะซอโซ่เป็นยังไงคะ ง่ายไหมคะ หวังว่าถ้าไปทบทวนนิดนึงรับรองจำกันได้แน่นอนค่ะ ง่ายๆ เดี๋ยวเราจะไปลองผสมคำกันดูนะคะ คราวนี้เราจะมาลองผสมคำนะคะ สระตัวแรกที่เราจะเรียนรู้ก็คือตัว A A ส่วนใหญ่ให้เป็นสระแอ ขอเป็นสระแอก่อนนะคะ เป็นสระอะก็ได้ แต่เราขอที่ส่วนใหญ่ก่อนแล้วกัน เทคนิคมาเริ่มที่ข้อ 2 ก่อนนะ ภาษาอังกฤษจะมีพยัญชนะต้น สระ แล้วก็ตัวสะกด ตัวนี้เราเป็นพยัญชนะต้นนะคะ ตัวข้างหน้าจะเป็นพยัญชนะต้น ตัวที่สองจะเป็นสระ และตัวถัดมาก็จะเป็นตัวสะกด B คือตัวอะไรคะ B บ E B B คือตัวบอใบไม้ แล้ว A เป็นสระอะไรคะ สระแอ แล้วก็เอาสระแอมา วางไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ ส่วน T อยู่ข้างหลังเป็นตัวสะกด T คือตัวอะไรคะ ทอ E T T ทอทหาร อ่านว่า bat นะคะ อ่านว่า bat ตัว T จะออกเสียงถึด้วยข้างหลัง ก็แปลว่าค้างคาว คราวนี้เรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ถ้าเราเห็นสระทุกตัวเลย A E I O U ถ้าอยู่ข้างหน้า ไม่มีพยัญชนะต้นของมัน เขาก็จะใช้ออ่างในการออกเสียงแทนนะคะ เอาออ่างมา ที่เราเขียนออ่างไว้สองหน้าที่แล้วอะค่ะ สระทุกตัวเราใช้ออ่าง เป็นพยัญชนะต้นมาช่วยในการออกเสียง แล้ว A คือสระอะไรคะ สระแอ T เป็นตัวสะกดอยู่ข้างหลังคือตัวอะไรคะ ทอทะ ทอ E T T ได้ยินเสียงเป็นตัวทอทหารใช่ไหมคะ A T at แปลว่าที่ เรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ ข้อ 3 C C ส่วนใหญ่ตัวอะไรคะ C ออกเสียงซอโซ่ใช่ไหมคะ ซอ E C แต่เมื่อกี้บอกว่า ขอส่วนใหญ่ด้วยให้จำเพิ่มคือตัวคอควายจำเพิ่มตัวคอควายด้วยนะคะ A คือสระแอ T ก็เหมือนเดิมทอ E T T ทอทหาร C A T cat แมว ต่อไป M คือตัวอะไรคะ อ เอ ม M M พยัญชนะต้นเป็นตัวมอม้า A เป็นสระแอทำไปด้วยกันเลยนะคะ N คือตัวอะไรคะ N คือตัวจำได้ไหมคะ ออกเสียง N เราต้องไปฝึกเขียนคำอ่านออกเสียงอักษรภาษาอังกฤษนะคะ แล้วมันจะช่วยเชื่อมโยง ให้เราจำอักษรไทยที่แทน ในอักษรภาษาอังกฤษแต่ละตัวได้ N ก็คือตัวนอหนู ตัวนี้อ่านว่า M A N man ผู้ชาย ต่อไป R R คือตัวรอเรือ A คือสระ แอ อาจจะดูง่ายๆนะคะ แต่เป็นพื้นฐานที่ ต่อไปเมื่อมีหลายพยางค์เนี่ยแหละค่ะ ก็จะช่วยให้เราอ่านได้คล่องขึ้น ข้อ 6 M คือตัวอะไรคะ มอม้า A คือสระ แอ T คือทอทหาร mat เสื่อ ข้อ 7 H ขอเป็นฮอนกฮูกไว้ก่อนใช่ไหมคะ โอเค A เป็นสระแอ T คือตัวทอทหาร hat หมวก ส่วนข้อ 8 ข้อ 8 นะคะ จะเห็นว่ามีพยัญชนะต้น สระ แล้วมีตัวสะกด2ตัว ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ก็เขียนเรียงกันไปเลย H คือตัวฮอนกฮูก A เป็นสระแอ N คือตัวอะไรคะ N นี่ค่ะ คือตัวนอหนู D คือตัวดอเด็ก ตัวสะกดตัวที่สองตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สองก็เราก็ใส่กระลัดนิดนึง เวลาอ่านแล้วก็อ่านสามตัวนี้ก่อนฮอแอนอ hand แล้วตัวสุดท้ายก็ดืดอเด็กก็ดื hand มีกระลันนะคะ hand ข้อ 9 S คือตัวสอเสือใช่ไหมคะ S เรามีสอเสือ แล้วขอจำเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือตัวซอโซ่ ทีนี้ถ้าออกเสียงเป็นพยัญชนะต้นขอเป็นตัวซอโซ่มาก่อนนะคะ ถ้าเป็นตัวสะกดค่อยใช้สอเสือ S ตรงตำแหน่งนี้เป็นพยัญชนะต้นก็คือตัวซอโซ่ A เป็นสระแอ D คือตัวดอเด็ก S A D sad เศร้าเสียใจ ข้อ 10 ค่ะ C ส่วนใหญ่เป็นตัวคอควาย A เป็นสระแอ N คือตัวนอหนู อ่านว่า can แปลว่ากระป๋องนะคะ เหมือนที่เราดื่มกันโค้กแคนโค้กแคนเนี่ยก็คือโค้กกระป๋องนั่นเอง เรามาต่อหน้านี้กันนะคะ วันนี้ก็ EP นี้ก็จะจบที่หน้านี้ค่ะ เริ่มต้นเพียงเท่านี้ก่อน แล้วอย่าลืมตามกันใน EP ต่อไปนะคะ F คือตัวอะไรคะ F จำกันได้หรือยังเอ่ย R A for F ขีดที่ตรงไหนคะ for fun เราก็ใส่เลยค่ะ for fun A เป็นสระ แอ ใช่ไหมคะ N คือตัวอะไรคะ นอหนู F A N fan แปลว่าพัดลม พัดลม ต่อไปค่ะ ข้อ 12 F for fun สระแอ T ทอ E T T คือทอทหาร fat อ้วน ข้อ 13 นะคะ เหมือนเมื่อกี้เลย เหมือนข้อ 8 เมื่อกี้เลย L คือตัวอะไรคะ L จำกันให้ได้นะคะ การเขียนคำอ่าน L ออกเสียงเป็นลอลิงนะคะ ก็ใส่เป็นลอลิง A เป็นสระแอ N คือตัวนอหนู มีตัวสะกดสองตัวก็เขียนต่อกันเลยค่ะ ดอดีก็คือตัวดอเด็ก ตัวสะกดตัวที่สองแล้วก็ใส่กาลัน ก็อ่านว่าเวลาเราอ่านนะคะ เราก็ปิดตัวนี้ไว้ก่อน แล้วก็อ่านลอแอนอ land แล้วก็เปิดนี้ land land นะคะ อ้าว ข้อ 14 P P คือตัวพอ E P พอพาน A เป็นสระแอ N คือตัวนอหนู pan T คือตัวอะไรคะ ข้อ 15 ทอทหาร A เป็นสระแอ N คือตัว N ตัวอะไรคะ อเอนอ N N คือตัวนอหนูจำ N กันได้ไหมคะ N เขียนคำอ่านก็คืออเอนอ N นะคะออ่างเราไม่ขีดนะคะ เราขีดตรงนี้ตัวที่เหลือ เพราะฉะนั้น N ก็คือตัวนอหนู อ้าว ข้อ 16 ค่ะ V V เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะคะ ขอเป็นออกเสียงวอแหวนคู่กับฝอฝา A เป็นสระ แอ N คือตัวนอหนู อ่ะฮะอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะคะ จะอ่านว่า van van แปลว่ารถตู้ ต่อไปค่ะ ข้อ 17 G G จอจานใช่ไหมคะ แต่มีส่วนใหญ่ค่ะ ส่วนใหญ่ให้เป็นตัว มีจอจานด้วย แล้วก็ส่วนใหญ่ให้เป็นตัวอะไรคะกอไก่ เขียนไม่เก่ง เขียนไม่ถนัดก็ยังอยากเขียน อ่ะกอไก่นะคะ ขอ G เป็นกอไก่ก่อน A เป็นสระแอ เดี๋ยวนะคะ ขอลบนิดนึง A เป็นสระแอ S S ถ้าเป็นตัวสะกดขอเป็นสอเสือ อ่านว่า gas ข้อ 18 ค่ะ F for fun A เป็นสระแอ X คือตัวอะไรคะ X X คำอ่านเขียนยังไงจำกันได้ไหมครับจำกันได้ไหมคะ อย่างนี้นะคะคำอ่านอเอกอแล้วก็มีซอโซ่กลันด้วย X เวลาขีดแล้วก็ขีดกอไก่ซอโซ่กลันออ่างไม่ขีดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น x ก็คือใส่เป็นกอไก่ ซอโซ่กลัน อ่านว่า fax ออกเสียงซอโซ่ด้วยนิดนึงนะคะ fax ข้อ 19 W W เหมือนตัววอแหวน W เป็นวอแหวนไปเลยจำกันได้นะคะ A เป็นสระแอ X ก็คือตัวอะไรคะกอไก่และมีซอโซ่กลัน อ่านว่า wax แปลว่าขี้ผึ้งข้อ 20 แล้วค่ะ T คือตัวทอทหาร A เป็นสระแอ P P P พอ E P P พอพาน อ่านว่า tap เวลามีตัว P อยู่ข้างหลังออกเสียง p ด้วยนะคะ tap แปลว่าก๊อกน้ำมาข้อ 21 ก็น่าสนใจ สระอยู่ข้างหน้าเลย ไม่มีพยัญชนะต้น ข้างหน้า เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ออ่างมาเป็นตัวช่วยในการออกเสียง นะคะ แล้วก็ A เป็นสระแอ มีออ่างมาช่วยในการออกเสียงนะคะ ถ้า A E I O U อยู่ข้างหน้าเลย แล้วก็มีตัว S สองตัวก็เขียนเป็นเลยคะสอเสือสองตัว ตัวที่สองก็ใส่กะลัน ก็ออกเสียงเป็นออกเสียงยาวๆหน่อยนะคะสอเสือ ass ass แปลว่าลา ข้อ 22 M คือตัวมอม้า เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ A เป็นสระแอ P คือตัวพอ E P P พอพาน map แผนที่ ข้อ 23 T คือตัวทอทหาร A คือสระแอ X ล่ะคะ X ก็คือตัวกอไก่ซอโซ่กาลัน อ่านว่า tax ก็คือภาษีข้อ 24 จะเห็นว่าขีด CK ไว้ CK นี่เป็นอักษรคู่นะคะจำกันนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวคราวหน้าเอามาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับอักษรคู่ CK เขียนแทนด้วยคอควายตัวเดียวเลยค่ะ P คือตัวอะไรคะ พอพาน A คือสระแอ CK ก็คือตัวคอควาย เป็นอักษรคู่นะคะ ใช้คอควายมาแทนตัวเดียวเลยค่ะ pack แปลว่าห่อของวันนี้เราก็ได้เยอะพอสมควรสำหรับครั้งแรกเลยนะคะ หวังว่าทุกๆคนคงจะมีความสุขที่จะสนุกรู้ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องง่ายๆ อ่านได้ง่ายๆค่ะ ไม่ต้องไปซีเรียสเยอะ งั้นอย่าลืม ติดตามกันให้ด้วยนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใน EP ต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ